โอ้ย สวัสดีค่ะ เนื่องจากเหตุจากกินหมูกระทะกับเบียร์ ฟังข่าวโควิดไปด้วย จากด้วยเรื่องดาราติดโควิด แล้วเขามีเงินจ่าย มึงยังจะต้องอธิบายกันอีกเหรอ คนไทย เขาทำงานเยอะ เขาเสียภาษีเยอะมากกว่าคนธรรมดา ชาวไร่ชาวนาอยู่แล้ว อันเหลื่อมล้ำมันก็เหลื่อมล้ำอยู่แล้ว ยังมีคนไปถามเลย ทำไมเขาได้รักษา เขามีเงินก็ได้รักษานะคะ อันนี้บ่ต้อง ยังมีข้อกังขาไปถามให้เรื่องปวดหัว ไอ้เรื่องอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ครอบครัวข้าราชการเบิกค่ารักษาได้นั่นนะ คือบ่มีผู้ใดไปถาม ผู้ใดไปจี้ปากกึกอยู่บ่ เบิ่งชัดๆแน่ บ่มีเงินก็ตายเท่านั้นแหละ ถ้าคนจนน่ะนะ แต่ไอ้ครอบครัวข้าราชการที่เบิกจ่ายได้ทั้งทุกอย่างนั่นสิ มันสมควรบ่ล่ะ เป็นผู้ใช้แถมมีอภิสิทธิ์เบิกจ่ายอีก ดาราเขาเสียภาษีเท่าไหร่ ภาษีตามขั้นอัตราของรายได้ เขาเสียไปเท่าไหร่ เขาบ่เรียกคืน แถมจ่ายให้ตัวเอง ยังมีไปถามไปมีดราม่า ดราม่าส้นตีนนี่ เขาจ่าย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะจ่ายรักษาชีวิตของตัวเอง ดราม่าเอาอะไร อันนี้คือขอประเด็นดราม่าให้ด้วยนี่ เอาประเด็นฝากต่อไปด้วย ถ้าใครได้ยินได้ฟังกดไลค์กดแชร์ ค่าใช้จ่ายเบิกจ่ายของครอบครัวข้าราชการต่างๆ มึงจะเบิกให้มันทำไม มันไม่ได้เป็นคนหานะคะ ไม่ได้เป็นคนหา เบิกได้ทุกอย่าง อันนี้ทำไมไม่มีใครขุด ใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์เลย เหตุจากกินหมูกระทะพร้อมเบียร์ คออ่อน ซ้ายอ่อน นิดๆ กำลังหน้าแดงแล้วขึ้นแล้ว กินกำลังอิ่มนะคะ โอ้ยเนาะ ถ้าใครได้ยินได้ฟังก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ไอ้เบิกจ่ายครอบครัวข้าราชการต่างๆ ค่ารักษา เบิกทำไมมันไม่ได้หา ไปจี้ประเด็นนี้ด้วย ถ้าใครได้ยินก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ไปจี้ประเด็นดาราเขามีเงินจ่ายของเขา มันก็เรื่องของเขา เขาเสียภาษี เรียกคืนก็ไม่ได้ ถ้ากูเป็นดารากูขอภาษีทั้งหมดคืนดีกว่า ในวิกฤตตรงนี้งานทั้งปีไม่มี ไม่มีละ เงียบ เป็นบักหอยไข่พุ้นนะ อุ้ย เนาะ เฮ้ย มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกันค่ะ เหตุจากเมาเบียร์ครึ่งกระป๋อง